ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมแล้วนะครับเตชินนะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่นแมปใหม่เขาไม่ใช่ภัยพิบัตินะครับผม เราไปกันเลย ตอนนี้ก็ หลบภัยพิบัติอยู่นะครับ มาดูว่า ภัยพิบัติจะเป็นอะไรนะครับ ภัยพิบัติน่าจะเป็นหมอกนะครับผมไม่รู้ มันคืออะไร ภัยพิบัติเป็น อันนี้นี่เองนะครับ หิมะถล่มนะ แต่ตอนนี้เราก็ ไปหาที่หลบภัยพิบัตินี้กันนะครับ หลบตรงไหนดีนะ ตรงนี้ครับ ภัยพิบัติมาแรงมากเลย ภัยพิบัติมาแรงโคตรเลย ตอนนี้ผมยังรอดอยู่นะครับ เพื่อนๆครับ โอ้โห ภัยพิบัติจบแล้วนะครับผมก็รอด เกือบไม่รอดแล้วนะครับ ดีนะที่หาที่ได้นะ ตอนนี้ก็รอภัยพิบัติต่อไปนะครับ โอ้ แมปต่อไปมาแล้วครับ อ๋อ เป็นแบบ บ้านฟาร์มนี่เองครับ เดี๋ยวเราไป หาที่ แอบภัยพิบัติกันนะครับ ภัยพิบัติเป็นอะไรเอ่ยนะครับ เขาเอ่อภัยพิบัติ เป็นแผ่นดินไหวนะครับ ตอนนี้ต้องไปหาที่โล่งๆนะครับ ตอนนี้ก็ ห้ามอยู่ใกล้ ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ของอาจจะตกทำเอา เอาผมตกตายครับผม ผมตกตายใช่ไหม โอเคนะครับ ก็ ไปต่อนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เอ่อคลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย